สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสปอต ปรับตัวขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ ทำจุดสูงสุดในรอบ ห้า เดือนนะคะ ซึ่งก็เป็นผลจากที่นักลงทุนก็ประเมินว่าความต้องการทองคำจากจีนเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่จีนเนี่ยมีการผ่อนคลายมาตรการโควิดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการคาดหวังว่าน่าจะมีการเปิดประเทศในปีหน้านะคะ ส่วนประเด็นที่สอง เป็นความกังวลของนักลงทุนนะคะว่า เศรษฐกิจโลกในปีหน้าเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยค่ะ สำหรับกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้อทองคำ สี่จุดเก้าหนึ่ง ตันค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะตัวเลขต้องบอกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของอเมริกานะคะหรือว่า พี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนที่ออกมาสูงกว่าที่ประเมินไว้นั่นก็มีผลที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงแรงทีเดียว ปิดตลาดเมื่อวานนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ลดลงไป สิบหก ดอลลาร์ค่ะ โดยที่ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ของอเมริกาเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่ประเมินว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีค่ะซึ่งนักลงทุนก็แบบเดี๋ยวรอดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะหรือว่า ซี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนนะคะประกาศในคืนนี้แล้ว ตลาดประเมินอย่างนี้นะคะว่าก็ตัวเลขเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบปลายปีแล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือนนะคะซึ่งต้องติดตามว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะออกมาสูงกว่าหรือต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะตรงนี้จะมีผลกับการตัดสินใจเกี่ยวกับการ กำหนดนโยบายการเงิน ในการประชุมเฟดสัปดาห์นี้นะคะเป็นการประชุมรอบสุดท้ายของปีนี้แล้ว สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะประเมินอย่างนี้ว่า ก็ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะแต่ว่าก็ อาจจะมีการ ย่อตัวลงมาบ้างนะคะแล้วก็อาจจะแกว่งตัวกรอบแคบเพื่อรอผลการประชุมเฟดที่เราก็จะทราบผลในคืนวันพุธ สำหรับราคาทองคำแนวรับจะให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ แนวต้านระยะสั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะแล้วก็ประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองแท่งให้แนวรับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นเก้าพัน ถ้วน แนวต้าน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะย่อตัวลงมาอย่างน่าสนใจในการเข้าซื้ออยู่ในเมื่อมองว่ายังน่าจะเป็นขาขึ้นนะคะ ระยะสั้นนะคะบางที่อาจจะแบบอยากรอดูผลการประชุมเฟดก็รอดูก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเก็งกำไรระยะสั้นได้ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เข้าซื้อแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะคะ เราก็ต้องบอกว่าแนวรับเนี่ยนะคะที่สำคัญก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะคะแล้วก็ถัดมาอาจจะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าเริ่มทรงตัวแล้วแหละนะคะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาทนะคะก็ หลักๆบางช่วงอาจจะเห็นมีผันผวนบ้างก็ขึ้นอยู่กับเงินดอลลาร์เป็นหลักนะคะก็มีปัจจัยหนุนที่ทำให้เงินบาทเนี่ยแนวโน้มแข็งค่าขึ้นในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างประเทศก็อาจจะไหลเข้ามาในตลาดพันธบัตรเรา เงินบาทนะคะจะให้ในส่วนของแนวรับก็คงประมาณสัก สามสิบสี่ บาทถ้วนนะคะแนวต้าน สามสิบห้า บาท ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ